สวัสดีค่ะวิดีโอนี้นะคะก็จะมาพูดเรื่องเบส เคยสงสัยไหมคะเวลา บางยี่ห้อ เราไปซื้อเบสใช่ไหมบางยี่ห้อเขาทำสีเบสออกมา หลายสีอะเรางงอะแล้วเราจะไปถามพนักงานขายทุกสีมันก็คงไม่ใช่อะ ส่วนใหญ่เวลาไปซื้อนะคะเขาก็จะดูสภาพผิวเรา และเขาก็จะเลือกสีให้ แต่ สีเบจเนี่ยส่วนใหญ่ที่ขายดีในเมืองไทยก็น่าจะ เป็นสีเขียวกับสีม่วงบางคนก็ซื้อสองสีนี้มาเพื่อผสมกันแล้วก็ทา บางคนปัญหาผิวไม่มากนะคะ ทาเบจอย่างเดียวก็ได้ไม่ต้องลงรองพื้น แต่เวลาทาแล้วต้อง เดินมองกระจกนะคะ แล้วก็ต้องดูว่าหน้าเราขาวมากไปหรือเปล่าขาวเวอร์หรือเปล่า ถ้ามันขาวกว่าตัวมันก็ไม่สวยแล้วอะค่ะ แต่ถ้าจะมาทาที่ตัวด้วยมันก็คงเปลืองอีกอะนะแต่ทีนี้เรามีเบสตัวหนึ่งที่เราใช้ประจำหลอดที่2แล้วก็คือของ KMA ซึ่งเหมาะมากกับคนผิวหน้ามันๆเพราะว่ามันซึมเร็วแล้วก็เขาไม่ผสมอะไรลงไปมีเบสอย่างเดียวราคาก็เลยถูก200กว่าบาทค่ะไม่แพงยี่ห้อนี้ก็จะมีหลายหลายสีให้เราเลือก แต่คนไทยอ่ะจะมีปัญหาผิว คล้ายๆกันคือ รอยสิวรอยกระรอยฝ้า ซึ่งจะต้องใช้เบสสีเขียวนะคะ รอยเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้สีเขียว หรือบางคนใช้ทั่วหน้าเป็นทั่วหน้าก็ใช้ทั่วหน้าบางคนเป็นเฉพาะจุดเหมือนอย่างเราอะเป็นเฉพาะกระตรงเนี้ยเป็นรอย ดำๆเขียวๆน้ำตาลก็ใช้เฉพาะจุด ทีนี้ถ้าเรามีความรู้เรื่องสีเบจก่อนที่จะไปซื้อมันก็ ดีกว่ามันดีกว่าอยู่แล้วฟังไว้เป็นความรู้นะคะอันนี้ก็ไม่ได้คิดเองไปศึกษาหาข้อมูลเพราะว่าประสบปัญหากับตัวเองว่าสงสัยนะคะว่าเบสแต่ละสีใช้ กับปัญหาของผิวคนใช้กับสภาพผิวของคนแบบไหน <laughs> ทีนี้มารู้ก่อนเลยว่าเบสมันใช้ยังไง มันใช้หลังจากที่ลง primer ค่ะหรือถ้าใครไม่ใช้ primer ก็ ลง base ก่อนแล้วค่อยลง BB แล้วก็ ลงรองพื้น บางคนก็ใช้ base ผสมกับ BB ผสมกันแล้วก็ทา เข้าใจไหมคะก็คือ base จะลงก่อน รองพื้น ลงเพื่อเตรียมสภาพผิวค่ะ มันเป็นขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าเพื่อปรับสภาพผิวเรา ซึ่งเบสบางยี่ห้อก็ ผสมมอยเจอไรเซอร์ผสม BB ผสม primer อะไรก็แล้วแต่ซึ่งราคามันก็จะสูงขึ้น แต่ว่า base มาดูกันว่า base แต่ละสีมันใช้กับคนผิวยังไง เอาสีแรกก่อนที่ ขายดีที่สุดก็คือสีเขียว ก็บอกไปแล้วว่ามันเหมาะสำหรับคนที่มีรอยสิว รอยกระ รอยแดง ผิวไม่สม่ำเสมอก็ใช้สีเขียว ส่วน base อีกสีหนึ่งก็คือสีม่วง ใช้สำหรับคนที่ผิวหมองคล้ำ ผิวที่ ต้องการความกระจ่างสดใส ทาแล้วมันจะสว่างสดใสค่ะ มันเหมาะสำหรับคนผิวหมองคล้ำ ต้องการความสว่างนะคะ ส่วนเบสสีต่อมาก็คือสีชมพู อันนี้ก็ไม่ยากใช้สำหรับคนที่ต้องการให้ผิวมันออกมา สไตล์เกาหลีอะเนียนๆออกสีชมพูอะไรอย่างเงี้ย ส่วนสีต่อมาก็คือสีเหลือง สำหรับคนที่ต้องการ ความเรียบเนียนสม่ำเสมอ แล้วก็สีต่อมาก็คือสีน้ำตาล เคยเห็นไหมคะ สีน้ำตาลมันจะเป็นสีเข้มนะ แต่อันนี้ไม่ค่อยเห็นเขาขายนะ แต่ฟังไว้ก็ดีนะคะ สีน้ำตาลเนี่ยจะใช้กับคนที่หน้าขาวมากๆ ขาวเหมือน ซีดเหมือนไก่ต้มอะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> คือเขาใช้เพื่อให้หน้ามันเข้มขึ้น เพราะหน้ามันซีดมากเลยคะก็ต้องใช้ตัวนี้ไปปรับเพื่อให้สีผิวมันเข้มขึ้น ก่อนที่จะลงรองพื้น ตัวสุดท้ายก็คือสีขาว เพื่อต้องการความสว่าง เอ้ย เป็นหวัด <laughs> ความสว่างสดใสของใบหน้าก็จะใช้สีขาวนะคะ บางคนก็ซื้อมาเพื่อ กำจัดแพนด้าใต้ตา มาทาใต้ตาก่อนที่จะลงคอนซีลเลอร์หรือรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คิดอยู่ว่าจะไปหาซื้อ base สีขาวมา ผสมกับ BB บางคนก็ใช้ผสมกับ BB ผสมรองพื้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ลองใช้ดูนะคะ หวังว่า วิดีโอคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆหลายคนที่ต้องการรู้ว่า เฮ้ย เราจะซื้อ base ยี่ห้อไหนดี เราจะซื้อ base สีอะไรดีอะไรเงี้ย <laughs> ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม วิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย